สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ กับทีมงานอูไพฑูรย์การเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาติดปากตักนะครับ ชุด 2 in 1 เด้อพี่น้อง รอบนี้มาสองคันนะครับมื้อนี้ก็คันแรกนะครับ อยู่ที่ อำเภอ โพตากนะครับ จังหวัด หนองคายเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นชุดปากตักนะครับ พร้อม คอยกมันนะครับ เป็น 2 in 1 เด้อพี่น้อง นี่ครับมาเฮ็ดติดตั้งจนเสร็จนะครับเสร็จครับเรียบร้อยนะครับ นี่อย่ามาลองให้เบิ่งอันนี้เป็นปากตักเด้อพี่น้อง นี่นะครับ47แรงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้อยู่บ้านหยังพ่อ
อยู่บ้านนาปากครับ
บ้านนาปากนะครับ
ตำบลโพนทอง
ตำบลโพนทอง
อำเภอโพตาก
อำเภอโพตากนะครับ
จังหวัดหนองคายครับ
จังหวัดหนองคายนะครับนี่นะครับคันแรกของหมู่บ้านวะครับเนี่ย
ครับผมอันแรกของบ้านของอูไพฑูรย์การเกษตรครับ
คันแรกของหมู่บ้านนะครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปลองยกให้เบิ้งนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ปากตัก 2 in 1 นะครับนี่นะครับ อาทิตย์คักๆคล่องๆนะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ยกสูงนะครับ อันนี้เพิ่งจะมาตักยางนะครับ พี่น้อง ตักยางนะครับ แถวนี้ปลูกยางหลายนะครับ ตักยางขึ้นรถนะครับ เฮ้จางนะครับ ยกสูงนะพี่น้อง นะครับ สวยงามนะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับบ่แพงนะพี่น้องเด้อโทรเข้ามาสอบถามกันเบิ้งนะครับ รถรุ่นหยังนะครับ ยี่ห้อหยังเสียวแบบใดนะครับเอาแต่ชุดยกมันก็ได้นะครับกระบอกเดียวนะครับ อันนี้เป็น3กระบอกนะครับ ชุดปากตักนะครับ เป็น3กระบอกนะครับรอบนี้มา2คันนะครับ อุดรหนองคายเด้อพี่น้อง นะครับ อีกคันหนึ่งอะคูโบต้า L50 นะครับ เป็น2กระบอกเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นปากตักนะครับ เป็นชุดยกมันนะครับ ชุดยกหัวมัน แต่ว่าเพิ่นเอา2กระบอกนะครับ สีส้มนะครับ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์ติดให้สวยงามนะครับ ฮะเอาปลดคอถอดไปไหน ถอดไปพุ่นบ่ ถอดไปพุ่นก็ได้ ก็ถอดไปพุ่นแหละ นี่ใส่ยากบ่ นี่นะครับเราจะมาถอดให้เบิ้งนะครับ นี่วิธีถอดนะครับขาค้ำนะครับ ครับเขากับมาใส่ห่วงนะครับ ใส่ห่วงยกมันนะครับ นี่นะครับห่วงยกมันนะครับ 2 in 1 นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปใส่สายกันนะครับเดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอต่อนะครับนี่นะครับอ๋อมีสั่งใส่อยู่อ๋อใส่ <laughs> สั่งใส่สายประมาณนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้มากัน3คนนะพี่น้อง3คนก็เฮ็ดงานได้ คือเก่านะครับ สวยงามมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เดินสายนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาลองยกนะครับคอยกมันนะครับแบบนี้ นะครับ ขันน็อตนะครับ คอยกมันนะครับ ทางปากตักนะครับนี่เขาเวลาเขาจะไปยกมันนะครับบ่ใส่ปากตักนะครับก็ถอดไปบ้านนี่สินะพี่น้อง นี่ครับถอด ตั้งไว้นะครับไว้ ในโฮมไว้ในหยังกันนะครับ นี่ครับถอดสายก็ ที่ถอดสายก็มีหัวจุกปิดให้นะครับนี่นะครับกันฝุ่นกันหยังเด้อพี่น้องนี่นะครับ มีสองทางนะครับ นี่ กันฝุ่นเข่านะครับ เวลาบริใช้งานนะครับ ทดสอบสปริง เทสนะครับมีน้ำหนักนะครับมันคอยเทนะครับ ยกอ้อยยกมันยกยางยกยังก็ได้นะครับนี่ ใส่คอยกมัน ยกสูงเลยนะครับคุณนะครับตั้งฉากเลยนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ สองกระบอกนะครับ คุณนะครับ เลย10 ล้อแน่นอนนะครับคุณนะ แต่ว่ายกใส่งานจริงเขาก็บ่ได้ยกสูงสี่หรอกนะครับ เขากับเบิ้งรถเขานะครับนี่ครับยกตามความสูงของรถบรรทุกนะครับ พอแล้วอ้าวพอ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่ปากตักคืนนะครับเด้อเพราะว่า เพิ่นจะได้ใส่งานปากตักก่อนนะครับเพิ่นจะไปตักยางนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ถอดไว้บ้านนะครับนี่ถอดเขาถอดสายก็มาถอดทั้งพี่พี่น้อง ถอดชุดของมันแล้วก็เอาสายไปไว้น้ำค้อนนะครับ ถ้าเขาถอดทั้งคุณมาก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะได้ม้วนเก็บมาแค่ให้สาย มันสิอยู่ทั้งนี้มันเวลาเขาแลนรถเขาอยากไปของงาใหม่งาไหลขาดนะครับเขาถอดทั้งนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เอาไว้น้ำ คอเลยนะครับ นี่นะครับเขาอย่ามาใส่นะครับ ปากตักขึ้นนะครับเนี่ยนี่เวลาเตรียมใส่งานนะครับเขากับแลนมาเล้งนะพี่น้องเล้งดีๆนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ คนขับนะครับเล้งดีๆนะครับเล้งคักๆแล้ว มันตรงนะครับ หูกับ คอนี่เห็นมันตรงกันนะครับ นี่ครับ มาใส่ไก่คนมาเล้งให้ยังซี่นะครับทั้งหน้านะครับให้เมียนะครับใส่เมียไปเล้งให้ด้วยอาจารย์ นี่นะครับค่อยๆพอมันเข้าแล้วค่อยโยกหาจังหวะนะครับ เอาลงเอาลง มาเอาลงเอาลง มาลงมาเรื่อยๆเอาลงเรื่อยๆมา เดินหน้ามา ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะมานะครับขยับแล้วก็เดินหน้ามาหาจังหวะมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแบบไหนนะครับ เอาตามงบก็ได้นะครับงบ หน่อยก็เอาชุดยกมันธรรมดานะครับกระบอกเดียวได้อพี่น้อง นะครับ เอาไปใส่งานอย่างหลายก็ แนวยกมันนะครับ คอยกธรรมดานะครับ นี่ปากตักเพิ่งเอาไปตักขี้งัวขี้ไก่ตักยางนะครับ ตักได้เหมือนนะครับ อยากได้แบบใดนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะครับ นะครับ การเดินสายนะครับก็ให้สวยงามนะครับเรียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับกระจกอยู่คือเก่านะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับบ่เกะกะบ่เทอะทะ นะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับเดินทางไปที่อำเภอกุดจับอุดรนะครับ เป็น คูโบต้า L5018 นะครับ เป็นสองกระบอกคือกันนะพี่น้องนะแต่ว่าเป็นชุดยกมันซื่อๆนะครับ คอยกมันนะครับ มันเป็นปากตักนะครับถ่ายติดตามชมกันเบิ้งนะครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวเบิ้งอีกรอบนะครับ เก็บขาพับนะครับ น็อตนะครับขันเก็บไว้นะครับเพราะบริษัทงานนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะครับ เป็นไงพ่อถือใจป่ะครับ
ถูกใจครับถูกใจ
สั่งแต่โดนไหมเนี่ย
ไม่มันที่บอ2 เดือนนี่ละ
<laughs> สั่งแต่ปีไก่ป่ะครับ
ครับครับตั้งแต่ปีกาย
สั่งขามปีนะครับปากตังนะครับ
ตั้ง
ปากตาเขาอยู่แค่ประมาณเดือนละ2 คันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ กว่า
ใจ
หอดรอบนะครับก็2 เดือนนะครับ ปากตัก2-3 เดือนนะครับ อันนี้เอามาตักยังครับ
เอามาตักยางครับ
ตักยางพารา
ตักยางพารา
ครับ เอาคอยกมาพร้อมมี
ครับผม
ยกมันพร้อม
มันน้ำ
ครับ อันนี้ก็ไปตักมันก็ได้นะครับ
ยาม
ยก
ลูกมันกันยกมัน
ครับ คุ้มค่ากับการรอคอยป่ะ
นะครับ
คุ้มค่ากับการรอคอยป่ะ
คุ้มค่าคุ้มค่างาม
งาม
เลยครับ
นี่นะ
เลย
สวยงามนะครับ นี่นะครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวแท้ได้นะครับ
บ้านนาฝาก
อยู่ บ้าน
บ้านนาฝากครับ
นาฝากนะครับบ้านนาฝากนะครับ มาเบิ่งได้นะครับ
ครับของแท้ของจริงเลย
นะครับ
งามสมรอคอยอยู่ครับ
ครับผม นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ยกสูงอีกนะครับนะครับ
เลยครับสายไฟว่า
เลยสายไฟนะครับ
พ่อเกษตรอยู่ไว้อย่างไรมันก็ที่พวกป้านนี้หรอกเนาะ
หอดอยู่ครับหอดอยู่
พ่อเกษตร
ครับ นี่นะครับ สูงนะครับสวยงามแข็งแรงนะครับ ครับ นะครับถ้าติดตามชมคันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ